คุณสามารถรวยได้ถ้าคุณใช้พลังทวีในโลกออนไลน์เป็น ในยุคนี้นะครับมันเป็นยุคทองของโลกออนไลน์เพราะปัจจุบันนี้ คนเนี่ยสามารถสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ได้เยอะมาก บางคนเนี่ยทำเงินได้เป็น10ล้านบางคนเนี่ยทำเงินได้100ล้านจากออนไลน์ คือเขาเนี่ยใช้พลังทวีในโลกออนไลน์ในการหาเงิน ถ้าคุณเนี่ยใช้พลังทวีในโลกออนไลน์เป็นเนี่ยคุณจะสามารถมีรายได้เท่าไหร่ก็ได้ คุณจะสามารถสร้างรายได้เท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยอย่าชักช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ในยุคนี้มันเป็นโอกาสของคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ ในยุคนี้มันเป็นโอกาสคือทุกคนเนี่ยมีโอกาสรวยเท่ากัน ยุคนี้มันต่างจากยุคก่อน ยุคก่อนเนี่ย ถ้าเราจะรวยเนี่ย เราเนี่ยจะต้องมีบริษัทเราจะต้องมีโรงงานเราจะต้องไปสร้างร้านค้าเราจะต้องไปทำสิ่งต่างๆเยอะมากและมันจะต้องใช้เงินทุนเยอะในการสร้าง แต่ปัจจุบันเนี้ย ทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือทุกคนเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตและทุกคนเนี่ยมีแพลตฟอร์มในโลกออนไลน์ คุณเนี่ยสามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้ทันที คือไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะทุกคนเนี่ยมีโอกาสทำได้และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวย คือในปัจจุบันเนี่ย คุณจะทำอะไรก็ได้ในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์นะครับ หรือคุณนะจะมาสร้างตัวตนก็ได้ คุณอยากจะเป็นเน็ตไอดอลคุณอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณอยากจะสอนออนไลน์ก็ได้หรือคุณจะทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้ คุณจะให้คุณค่ากับผู้คนในโลกออนไลน์แบบไหนก็ได้ มันขึ้นอยู่กับ ความต้องการของคุณมันขึ้นอยู่กับความชอบของคุณ เพราะฉะนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ คนเนี่ยอยากซื้อสินค้ากับคน คีย์นี้แพงมาก คือคนเนี่ยอยากจ่ายเงินให้กับคนมากกว่าจ่ายเงินให้กับบริษัทฟังให้ดีนะครับ คือคนไทยในยุคนี้ชอบดูไลฟ์สดขายของ และเขาเนี่ยชอบ CF คือคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ มีเงินน่ะคืออยากใช้สอยอ่ะอยากใช้จ่ายอ่ะ พูดง่ายๆเพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้ คุณเนี่ยเป็นคนดูอย่างเดียวคุณจะไม่ได้เงินแต่ถ้าวันนี้ คุณมาลงมือทำคุณมาไลฟ์สดขายของคุณมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ คุณน่ะจะทำเงินได้คือคุณน่ะจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะมาก เพราะยุคนี้คนชอบจ่ายเงินให้กับคน แล้วถ้าคุณเนี่ยมีตัวตนในโลกออนไลน์ คนรู้จักคุณมาก คือคนน่ะเขาจะติดตามคุณแล้วถ้าคนเนี่ยติดตามคุณไม่ว่าคุณเนี่ยจะขายอะไรก็ตามเขาจะซื้อ ถ้าคนได้รู้จักคุณแล้วและถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสิ่งดีๆเนี่ยมาแนะนำให้ผู้คน คนจะจ่ายเงินให้คุณเข้าใจคีนี้ไหมครับ บริษัทใหญ่ๆบางครั้งเนี่ย สู้คนไม่ได้ในยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยมีสื่อโซเชียล ทุกคนเนี่ยเหมือนกับมี สถานีโทรทัศน์ของตัวเองอะ ทุกคนมี Facebook เป็นของตัวเองทุกคนมี YouTube เป็นของตัวเองทุกคนมี Instagram เป็นของตัวเองทุกคนมี TikTok เป็นของตัวเอง คือเราเนี่ยมีเหมือนกับสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว และถ้าเราเนี่ย ใช้ประโยชน์จากมันเราจะสามารถสร้างรายได้จากมันได้ เข้าใจทีนี้ไหมครับ บริษัทใหญ่ๆสู้คนไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเราดูอย่างพิมรี่พายอ่ะ พิมรี่พายเนี่ย เป็นคนเพียงแค่คนเดียวนะ ออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ออกมาไลฟ์สดออกมาขายของออนไลน์และขายทุกอย่าง เริ่มต้นช่วงแรกอาจจะยังขายไม่ดี แต่ สิ่งที่เขาทำอย่างสม่ำเสมอ คนรู้จักเขามากขึ้นถ้าเขาเนี่ยออกหน้ากล้องบ่อยเท่าไหร่ คนจะยิ่งรู้จักเขามากขึ้น และเขาเนี่ยสร้างตัวตนจากปีแรกปีที่2ปีที่3เขาถึงแบบรวยขึ้นเรื่อยๆสร้างรายได้มากขึ้นเรื่อยๆคือล่าสุดเนี่ยก็คือไลฟ์สด10 นาทีทำรายได้100 ล้านบาท ภายใน10 นาที เพราะอะไรครับเพราะพิมรี่พายเนี่ยมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เขาใช้พลังทวีในโลกออนไลน์ในการขายสินค้าในการขายของ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณเนี่ย ก็สามารถเป็นแบบนั้นได้เช่นกัน คุณจะต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แล้วคนเนี่ยเขาจะรู้จักคุณ แล้วถ้าคนเนี่ยรู้จักคุณ เขาจะเข้ามาหาคุณ แล้วถ้าคุณเนี่ยมีสิ่งดีๆมีสินค้าดีๆมีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้คนน่ะ ผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาคุณโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องออกไปหาลูกค้าเลย เข้าใจคีย์นี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณสามารถที่จะสร้างรายได้จากโลกออนไลน์เนี่ยแบบไหนก็ได้ บางคนเนี่ยยิงแอดโฆษณาในการสร้างรายได้ วันวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถทำเงินเนี่ย วันละหมื่นได้บางคนทำได้วันละแสนจากการยิงแอดขายสินค้า เข้าใจคีย์นี้ไหมครับ เพราะยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ในโลกออนไลน์ และคุณจะต้องใช้พลังทวีในโลกออนไลน์ถ้าคุณเนี่ยอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณสามารถทำได้เช่นกัน ถ้าคุณเนี่ย มีสื่อเป็นของตัวเองและถ้าคุณเนี่ยมีตัวตน คุณจะออกมานำเสนออะไรก็ได้คุณจะออกมาขายอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมใช้พลังทวีในโลกออนไลน์ถ้าคุณใช้ออนไลน์เป็นนะถ้าคุณเนี่ยใช้แพลตฟอร์มต่างๆเป็นใช้สื่อโซเชียลเป็น คุณสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ในโลกออนไลน์โอเคนะครับ